ไปทดสอบชิ้นที่สองนะครับผมลองทดสอบด้วยเงื่อนไขเดิมนะครับห้าสิบมิลลิเมตรต่อนาทีนะครับอันนี้ลองกด test ดูนะครับ นี้แรงขึ้นไปที่แปดร้อย เก้าร้อยนะครับ พันหนึ่ง พันหนึ่งร้อย พันสาม พันสี่นะครับ พันเก้าแล้วนะครับผม ชิ้นงานเริ่มมีเสียง แตกหักนะครับ สองพัน กิโลนะครับ เริ่มเสียรูปนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผม เสียรูปแล้วนะครับชิ้นงานเริ่มสึกหรอนะครับผมที่แรงประมาณ สองพันแปดร้อย กิโลกรัมนะครับ สองพันแปดร้อย กิโลกรัมนะครับผม อันนี้คือเสียรูปนะครับเหล็กตรงนะครับผม